กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะช่วงต่อไปนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะสบู่มาดามหลุยนะคะดูแลสุขภาพของคุณด้วยผิวของคุณเนี่ยนะคะให้สวยสดใสนะคะหลายคนบอกแม่แค่อาบน้ำมันจะช่วยได้หรือช่วยได้แกแกไปใช้สบู่ไขมันสัตว์ราคาถูกๆอะมันเหี่ยว มันเหี่ยวมันล้างออกหมดน้ำหล่อลงหล่อเลี้ยงผิวที่แกล้างล้างกันอยู่น่ะ มันเหี่ยวค่ะนะคะมันเหี่ยวคุณต้องใช้กรีนซาลีนค่ะในยุโรปในอเมริกาเขาไม่ใช้แล้วนะคะเขาใช้กรีนซาลีนค่ะตัวนี้กรีนซาลีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สารสกัดนะคุณผู้ชมนะคะช่วยล้างสารพิษที่บริเวณผิวหนังออกนะคะลดการอักเสบนะคะขจัดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรานะคะกระชับรูขุมขนนะคะสารสกัดนะคะมีตั้งแต่มังคุดนะคะทับทิมพิมเสนพิมเสนสำคัญเพราะอะไรรู้ไหมคะตัวนี้จะทำให้กล้ามเนื้อที่มันตึงเนี่ยผ่อนคลาย ยกสปามาไว้ในห้องน้ำของคุณด้วยสบู่มาดามหลุยพี่เต๋าบอกเลย อาบแล้วมันเย็นฉ่ำบริเวณไหนที่มันแห้งตึงบวมเบิมล้มเลิ้มมานะคะลองใช้มาดามหลุยล้างดูมันจะเย็นฉ่ำทำให้ผิวผ่อนคลายตัวนี้พี่เต๋าบอกเลย ราคาเนี่ยสามก้อนนะเขาขายปกตินะ ปกตินะ เจ็ดร้อยยี่สิบแต่วันนี้เขาไม่ขายเขาขายเพียงสามเก้าเก้า สปาร้านไหนหรือว่าร้านไหนที่มีนวดแล้วมีขัดตรงขัดตัวหรืออยากจะยกสปามาไว้ในบ้านของคุณเนี่ยด้วยสบู่ดีๆเป็นกลีเซอรีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณต้องสั่งซื้อสามเก้าเก้าไม่แพงหรอกค่ะเพราะคุณนวดทีนึงก็เกือบพันแล้วนะคะนวดครั้งหนึ่งคุณก็ได้กำไรคืนแล้วนะคุณผู้ชมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขานำไปสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ และก็ สองพันยี่สิบห้า สแกน คิว อาร์ Code สั่งซื้อได้เลยนะคะแล้วก็พิมพ์ add ไลน์สั่งซื้อได้เลยมีเก็บเงินปลายทางด้วยแล้วคุณจะรู้ว่านรกกับสวรรค์เป็นยังไงเวลาอาบน้ำพี่เต๋าบอกเลยเมื่อก่อนพี่เต๋าก็ไม่เชื่อ เขาให้ไปอาบเสร็จปั๊บพี่ถึงได้บอกว่าอ๋อมันคนละเรื่องมันคนละโลกนะคะ มากันต่อนะคะเรามารวมเซตนกมีหูหนูมีปีกกันต่อเลยนะคุณผู้ชมนะคะขอภาพขึ้นเลยนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe นะคะอันนี้ก็จะเป็นนกฮูกนะคะอารุณเบิกฟ้านกกาโบยบินนะคะอามั่วไปหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยมั่วไปหมดแล้วอ่ะนะคะอ่ะนะคะก็นะคะมันไม่มีผลกับคะแนน มันไม่มีผลกับคะแนนเขาก็แต่งกันมาอย่างนั้นแหละมันไม่มีผลอะไรกับคะแนนมันก็แต่งมาเพื่อว่าเป็นอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งให้เห็นว่าชุดประจำชาตินี่คือชุดประจำชาติอย่าไปคิดเยอะว่าอุ้ยนั่นอย่างงู้นอย่างนี้มีผลมันไม่มีผลผลมันจะมีต่อเมื่อเป็นรอบชุดว่ายน้ำรอบเดียวรอบชุดราตรีก็ไม่มีผล ไม่มีผลแล้วอ่ะชุดนี้อ่ะก็เราก็จะเห็นชุดนี้มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว ชุดลักษณะอย่างเงี้ยเราเห็นมา ยี่สิบสามสิบ ปี เราเห็นมาตั้งแต่ แปดสิบ เก้าสิบ สองพัน จนถึง สองพัน ปลายๆมีไฟนีออนนะคะแสงนีออนล่อแมงเม่านะคะเออก็เห็นอย่างเงี้ยมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นยุคโดนัลด์ทรัมป์กูสงสารชุดนกอันนี้มากเลยอ่ะมันเป็นนกหรือมันเป็นไก่อ่ะมันเดินจะไม่รอดแล้วนะลัน ฮะ คือนางงามเอาชุดไม่อยู่อ่ะเนี่ยนางงามเอาชุดไม่อยู่นะเพราะว่าชุดมันใหญ่เกินไปแล้วนางงามแบกภาระเยอะอ่ะ เอามาไม่อยู่นะเขาเรียกว่าชุดเอาไม่อยู่แล้วมันเหมือนชุดอะไรรู้ไหม ชุดเกมอ่ะ พวกเกมต่างๆที่อยู่ในคอมพิวเตอร์แต่แต่นางงามเอาชุดไม่อยู่อ่ะ คือถ้าถ่ายรูปอ่ะอุ้ยสวยจังเลยกระเทยก็จะสะกดจิตสวยสวยแต่พอเดินแล้วมึงเห็นไหมล่ะเหมือนคนปวดขี้น่ะดูสิ มันเดินแล้วเอาไม่อยู่ เด็กมันเอาชุดไม่อยู่เห็นไหมล่ะเออเอามาอลังการมึงก็เอาชุดไม่อยู่แล้วนางงามมึงเตี้ยอีกแล้วมึงไปเอาชุดอย่างนี้มาใส่อีกโอ้ตายห่านะคะอันนี้ก็เห็นมาบ่อยแล้วชุดลักษณะอย่างเงี้ยทั้งเปรูปานามาอะไรพวกนี้มันก็แต่งแบบนี้มาตลอดอ่ะตื่นเต้นเหรอ ฉันไม่ตื่นเต้นนะ ฉันดูมาสามสิบปีมันก็แต่งมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ทำท่าเดิมๆของมันอ่ะทำท่าเดิมๆแล้วก็สั่นลิกๆๆๆของมันอ่ะมันก็มีอยู่แค่เนี้ย มันก็มีอยู่แค่เนี้ยชุดเดิม วนเวียนไปวนเวียนมาอ่าชุดอะไรพี่อะไรเนี่ย อันนี้โดมินิกัน อืมกูนึกว่านั่งเก้าอี้หวายออกมาเนี่ยมันก็มีอยู่แค่เนี้ยชุดประจำชาติมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วลูกนะคะ อุ้ยชุดนี้สวยพวกกระเทยเด็กหัวโปกกะโหลกควายหน้าเมาหน้าเทาเมารองพื้นสวยแม่เห็นชุดประเภทนี้มายี่สิบสามสิบปีแล้วลูกแม่ไม่ได้ตื่นเต้น แม่ไม่ตื่นเต้นออกมาแล้วอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอมีอยู่แค่เนี้ยมันก็มีอยู่แค่เนี้ยเออ เนี่ย ก็เป็นผ้าเป็นมุ้งออกมาอย่างเงี้ยเออไว้ดักจับแมลงเออ เนี่ยมันก็มีอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แค่เนี้ยชุดชุดนางงามแคริบเบียนชุดนางงามลาตินอเมริกาอันนี้ยังดีนะยังลงทุนนะ นางงามยุโรปนี่ยังหนักกว่านี้นะกูเห็นแต่ละคนนะเออชุดนี้เม็กซิโกป่ะ เปรูเปรูสวย เปรูสวยค่ะสวยแต่ก็ยังไม่ที่สุดเพราะว่าไอ้ปีกข้างๆมันดู cheap มันดูราคาถูกไอ้บนหัวเปรูดูแพงดูสวยนะคะแต่ปีกข้างๆมันดูเป็นราคาถูกค่ะนะคะนี่ค่ะนะคะอืมนี่ค่ะ จีจี้ in Paradise เนี่ยทิฟฟานี่เคยใส่ชุดนี้โชว์เพลงจีจี้นะอืมนะคะ ทิฟฟานี่เคยใส่นะคะโชว์ทิฟฟานี่นะคะใครลงไปถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวก็จะเจอชุดลักษณะอย่างนี้เยอะนะคะอันนี้เจ้าภาพก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสีสันหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามก็ลักษณะอย่างนี้นะคะหนึ่งเก้าเก้าสามก็ลักษณะอย่างนี้มีกระบังหน้าโล่เลอมาบังหน้าเหมือนเดิมแล้วก็เปิดโล่ออกมานะคะก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะตั้งแต่หนึ่งเก้ายุคเก้าสิบ สอง สองพัน สองพันต้นต้นเม็กซิโกก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะชุดเหมือนเดิมทุกอย่างเพิ่มเติมก็คือคนใส่คนละคนกันนะคะอืมก็เหมือนเดิมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแล้ว เหมือนเดิมใครที่ดูนางงามมาทั้งชีวิตก็จะรู้ว่า อ๋อเหรอ ลองเอาเม็กซิโกไปไปสลับใส่กับบราซิลสิ แยกออกไหมลัน แยกไม่ออก แยกไม่ออก แล้วลองเอาบราซิลชุดนี้ไปให้จากเม็กซิโกไปใส่ให้กับนิคารากัวก็แยกไม่ออกเพราะชุดมันเหมือนกันหมด อันนี้อะไรอ่ะ รัสเซียอืมรัสเซียก็ง่ายๆสบายๆนะคะแนวฟุ้งฟริ้งนะคะรัสเซียคนนี้ต้องระวังนะสวยนะ รัสเซียคนนี้สวยนะผิดตรงหัวหน้าผากกะโหลกหน้าผากประหลาดไปนิดนึงแต่หุ่นดีมากนะคะรัสเซียนะคะเออนะคะเธอก็มาในแนวของความฝันนะคะจินตนาการนะคะเออเตรียมบินนะคะเออเตรียมบินนะคะฉันจะบินนะคะเออนะคะเนี่ยค่ะนะคะเธอก็มาในความฝันจินตนาการของเธอนะคะแต่ละประเทศมันก็มีศิลปะวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันนะคะ อ่านกฮูกนะคะเออนกเขาแมวนะคะนี่ผลคะแนนค่ะชุดประจำชาติไม่มีผลคะแนนนะครับกระโทยบางคนไม่รู้เรื่องเนี่ยทำไมอย่างงี้อย่างนี้ มึงมึงดูนางงามเป็นมึงดูมากี่วันกูดูมาทั้งชีวิตชุดประจำชาติไม่มีผลกับการเข้ารอบนะคะชุดประจำชาติคือชุดประจำชาติมึงดูปีที่แล้วสิ ชุด ชุด มันยังได้ที่หนึ่งเลย ปีที่แล้ว นะคะพักสักครู่ค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสบู่มาดามหลุยนะคะอาบสะอาดด้วยกลีเซอรีนแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมนะคะชำระล้างผิวนะคะแล้วก็ขับสารพิษออกจากร่างกายของเรานะคุณผู้ชมนะคะมีเปราะหอมลดสิวอุดตันมังคุดยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทับทิมทำให้ผิวใสนะคะพิมเสนช่วยผ่อนคลายแล้วก็ตัวตัวฟองไม่มีนะคะเขาเป็นวิปครีมเขาเป็นวิปครีมมันจะละเอียดกับฟองเท่าหนึ่งแล้วมันล้างสะอาด บริเวณไหนที่มันดำๆคล้ำๆฟอกไว้เลยนะคะมันจะฉ่ำขึ้นมาเลยแล้วก็มันล้างแต่สิ่งสกปรกออกไปแต่ไม่ล้างล้างน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไปนะคะ สามเก้าเก้า สามก้อนสามเก้าเก้าหลายคนบอกแม่ราคาสูงจังกลีเซอรีนลูกไม่ใช่ไขมันสัตว์ กลีเซอรีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแตกต่างจากไขมันสัตว์ที่เราใช้ไขมันสัตว์ใช้ไปบ่อยๆเหี่ยวค่ะกลีเซอรีนใช้ไปยังไงผิวก็ปลั่งค่ะเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะจัดส่งฟรีนะคะรายได้ส่วนหนึ่งนำไปสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบห้า สนใจสแกน คิว อาร์ Code สั่งซื้อนะคะหรือ add ไลน์ไปสั่งซื้อได้เลย สามเก้าเก้า ไม่แพงหรอกค่ะ สามก้อน สามเก้าเก้า ลองเปลี่ยนมาใช้ดูแล้วจะรู้ว่าสวรรค์ของการอาบน้ำเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าชุดว่ายน้ำแล้วใช่ไหม นี่แหละคะแนน นี่แหละคะแนนใครจะเข้าไม่เข้าอยู่ที่รอบนี้รอบเดียวรอบอื่นไม่มีผลพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ